Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที ยกระดับงานและชีวิตของคุณสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุด Level-Up Your Work Life คอร์สออนไลน์เรียนสด สอง วันจบนะครับสำหรับทุกคนที่อยากทำงานแบบโปรและมีชีวิตที่ flow พบกับผมรวิศ หาญอุตสาหะและอาจารย์เกตวดีมารุมุระ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้นะครับที่เว็บไซต์ Mission Academy พิเศษซื้อครบ สอง วันรับส่วนลด Mission to the Moon Energy Planner สองพันยี่สิบหก ไปเลย สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความที่ ชื่อว่า The Difference Between Being Alone and Being Lonely นะฮะ Finally Makes Sense คุณ Jennifer McDougall จริงๆบทความมันยาวนิดนึงนะฮะ แต่ว่าผมก็ย่อนะฮะย่อให้มันสั้นลงหน่อยนึงเขาบอกว่า ความเหงาเนี่ยมันมีนักวิจัยคนหนึ่งชื่อดอกเตอร์ Julian Lunstad นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่าถ้าจะให้นิยามความเหงา ในเชิงวิชาการเนี่ย เขาจะนิยามว่ามันคือช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ทางสังคมที่คุณมี กับความสัมพันธ์ทางสังคมที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่คนเดียวนะฮะ คุณสามารถเหงาได้ทุกที่เลยนะครับในงานปาร์ตี้ก็ได้นะครับเหงาได้กระทั่งอยู่ท่ามกลางคนที่แคร์คุณจริงๆเพราะว่าความเหงานั้นเนี่ยไม่ใช่การแยกตัวทางกายภาพ แต่ว่าเป็นเรื่องของการขาดการเชื่อมต่อทางอารมณ์ หมายความว่า มันมีสิ่งที่เราอยากได้แต่เรายังไม่ได้ ก่อให้เกิดความเหงาขึ้นมา บางทีเนี่ยเรามักจะสับสนระหว่างการมีคนอยู่รอบตัว กับการเชื่อมต่อกับพวกเขา นะครับเรามีคนอยู่รอบตัว เยอะแยะมากมายได้แต่อาจจะเหงาก็ได้เช่นกันเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับ จำนวนคนที่อยู่รอบตัวคุณนะครับ ความเหงาเนี่ยมันเป็นภาษาที่เข้าใจยากมากมันเป็นการแสดงตัวตนที่ ที่ซับซ้อนมากนะครับมองไม่ค่อยเห็นเป็นคำที่อธิบายได้ยากมากเอาจริงๆแล้ว นะครับ เขาบอกว่ามันมีงานวิจัยจาก University of Chicago เนี่ยนะครับแสดงว่าความเหงาเรื้อรังเนี่ยกระตุ้นการตอบสนอง ต่อภัยคุกคามในในสมองเราเนี่ยนะครับเหมือนความเจ็บป่วยทางกายภาพ ร่างกายตีความเรื่องของการขาดการเชื่อมต่อทางอารมณ์เนี่ยเป็นสัญญาณอันตราย นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเคยดูงานวิจัยต่างๆจะพบว่าความเหงาเนี่ยอันตรายเหมือนกับพฤติกรรมไม่ดีชนิดหนึ่งเหมือนกับการไม่ออกกำลังกายเหมือนกับการสูบบุหรี่นะครับเมื่อคุณเหงาเนี่ยนะครับสมองเนี่ยจะ คิดเรื่องทางออกไม่ชัดเจนมันจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดในโหมดเอาตัวรอดนี้เนี่ย เรามักตัดสินใจแย่และเมื่อเราเหงาเนี่ยเราจึงตัดสินใจแย่ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะฮะ คนบางทีอยู่ในความสัมพันธ์นานเกินไป ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเนี่ยเพราะ เรารู้สึกว่าสมองเราบอกว่าเฮ้ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ยังดีกว่าต้องเหงา นะฮะทำให้เราตัดสินใจบางที ก็คือ สมมุติมีแฟนก็อยู่กับแฟนที่แบบ ที่แบบไม่ดีอ่ะนะฮะทั้งที่จริงๆอ่ะ เดินออกมาน่าจะดีกว่าแต่ลึกๆแล้วเรากลัว กลัวที่จะเหงา นะครับ ทีนี้ แล้วความสันโดษเนี่ย มันต่างจากความเหงาไหมคำตอบคือต่างมากด้วยนะฮะ ความสันโดษเนี่ยเป็น choice นะครับความสันโดษคือคุณอยู่คนเดียวแต่ไม่ได้อยู่คนเดียวคือหมายความว่าคุณอยู่กับตัวเองนะครับคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้หลบหนีคน แต่คุณกำลังอยู่ในพื้นที่เนี้ยที่อยู่กับตัวเองเนี่ยเพราะคุณกำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่างเช่น ตั้งใจ คิดอะไรอยู่ตั้งใจเข้าใจความรู้สึก นะครับต้องการจัดการกับประสบการณ์ของตัวเองโดยไม่ต้องการอินพุตจากข้างนอกหรืออินพุตจากคนอื่น นะครับ ความสันโดษเนี่ยถ้าอธิบาย ในมุมของ ของคนที่เขาแบบ ชอบไปอยู่คนเดียวเช่นเพื่อทำงานอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับนักเขียนยกตัวอย่าง เขามักจะอธิบายความสันโดษเนี่ยว่ามันเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับงานสร้างสรรค์และการค้นพบตัวเองเพื่อให้ได้ยินเสียงตัวเองรู้สึกอารมณ์ที่แท้จริง แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับตัวตนของเรา นะครับ นั่นคือความสันโดษจะเป็น feel นั้นนะฮะทีนี้เรามาดูหน่อยว่าแล้วสัญญาณที่เราสามารถดูได้เป็นยังไงบ้างถ้าคุณเหงาเนี่ยนะครับ เหงานะ แม้จะไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยมันมักจะเป็น feel นี้ฮะหนึ่งคือคุณรู้สึกแบบเหนื่อยนะครับเหนื่อยล้าจากการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะฮะไม่ใช่เหนื่อยแบบ เหนื่อยแบบดีๆมันเหนื่อยมันล้า นะฮะ หรือคุณอาจจะจำไม่ได้ว่ามีคนถามว่าคุณเป็นยังไงแล้ว คุณตอบไปจริงๆหรือเปล่าตอบความรู้สึกจริงไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะฮะบทสนทนาเหมือนสคริปต์นะฮะ ปฏิสัมพันธ์รู้สึกเป็นหน้าที่ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งแล้วก็คุณติดโทรศัพท์ตลอดแต่รู้สึกขาดการเชื่อมต่อนะฮะเลื่อนดูฟีดต่างๆแต่ว่าไม่รู้สึกเชื่อมต่อจริงๆไม่รู้สึกเป็นตัวเองกับคนรอบตัวนะครับ หรือ การอยู่กับคนเนี่ยทำให้คุณตระหนักถึงความโดดเดี่ยวของตัวเองมากขึ้นหรือมีคนที่โทรหาได้แต่ไม่มีใครที่อยากโทรหาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนั้นเป็นความเหงาซึ่งแบบนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าอยู่ในความสันโดษซึ่ง healthy เนี่ยนะครับ จะแตกต่างกันความสันโดษเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังเวลาอยู่คนเดียว ไม่ใช่เพราะอยากจะหลบหนีใครแต่เพราะเรารู้สึกสนุกกับการอยู่คนเดียวนะครับ หรือมีบทสนทนาภายในที่ลึกซึ้งคุณคิดเรื่องต่างๆประมวลผลประสบการณ์ค้นพบไอเดียใหม่ หรือเวลาของคุณเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่คุณ เลือกมาทำแบบนี้เองนะครับ ทำกิจกรรมเพื่อกิจกรรมเองเช่น ทำอาหาร ออกกำลังกายอ่านเขียน ไม่ใช่ทำเพื่อหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้ทำให้รู้สึกเพื่อให้ลืมอะไรแต่ทำเพื่ออยากทำอันนั้นจริงๆแล้วก็คุณจะรู้สึกเชื่อมต่อกับตัวเองนะครับแล้วก็คุณรู้สึกมีตัวตนมากขึ้น เมื่อต้องกลับไปอยู่กับคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา แยกสองอันนี้ออกเนี่ย บอกว่าเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะอยู่ความสันโดษได้แล้วรู้สึกแฮปปี้เนี่ยเมื่อต้องกลับมาอยู่คนเดียว หมายถึงว่า ไม่ได้เลือกแล้วสมมตินะกลับมาอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับคนอื่นเนี่ยคุณจะรู้สึกเหงาน้อยลงในสถานการณ์อื่นด้วย ดังนั้นเขาจะบอกว่า คนที่ไปสันโดษสมมติแบบ หายไปนะฮะไปเที่ยวคนเดียวหรืออะไรเงี้ยนะครับเวลากลับมาเนี่ยนะฮะ คนเหล่านี้มักจะมีความสุขกับคนอื่นมากขึ้น แปลว่ามนุษย์เราเนี่ยจริงๆเราออกแบบมาให้ต้องการ มีเวลาแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันทุกอย่างมันดูแบบมันดู แปลกๆเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ย รู้สึกว่าอยู่ที่ที่ไม่ใช่เนี่ยบางทีเป็นเพราะว่าเราไม่มีเวลาอยู่คนเดียวฮะอืมเราต้องเอาเวลาไปอยู่คนเดียว บ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที